สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงตัวตึงของทางฝั่งเขมรที่ชอบเอาชุดไทยมาใส่นั่นก็คือทางเจ้าหญิงกำมะลอ หรือเจ้าหญิงน้อยอะไรต่างๆ นานานะครับ เจนน่านโรดมนั่นเอง ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าจะมีกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์กลุ่มคนดัง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองของเขานะครับ ก็จะเป็นพูดง่ายๆว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ชาวกัมพูชารู้จักดีเพราะเขามีชื่อเสียงจะเป็นกลุ่มต่างๆ พอพวกนี้ใส่เนี่ยเขาก็เห็นดีเห็นงามตามใส่ตามแล้วก็มาเคลมว่าเป็นของตัวเอง เพราะว่าพวกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เคลมเหมือนกันพวกเซเลบริตี้บ้างอินฟลูเอนเซอร์บ้างไปไหนก็มีการโพสต์ด้วยว่าเป็นชุดประจำชาติเป็นชุดโบราณของตัวเองนะทั้งๆที่การแต่งเนี่ยเป็นของไทยอาจจะพยายามประยุกต์นะครับไม่ให้เหมือนของไทยเป๊ะนะแล้วก็บอกว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่ของไทยนะนี่เป็นของเขมรเพราะว่าการใช้ชุดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน <laughs> การแต่งตัวไม่เหมือนกันหรือเครื่องประดับเนี่ยก็ประดับคนละจุดกันทั้งๆที่เอาของเราไปนะครับแต่ว่าใส่ผิดตำแหน่งเขาก็พยายามประยุกต์กันสุดฤทธิ์แหละแต่ดูยังไงซะมันก็เป็นของไทยโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เคยมาเที่ยวเมืองไทยเขาจะรู้แหละเขาเห็นแป๊บเขาเขาเห็นแวบหนึ่งเขาก็รู้เลยแต่ว่าแน่นอนว่าก็มีชาวต่างชาติที่ไม่รู้เหมือนกันว่า ชุดไทยเป็นยังไงแล้วอย่างนี้นะครับพอเขมรมาใส่เนี่ยเขาก็อ๋ออาจจะคิดว่านี่เป็นชุดเขมรนะแล้วมาเห็นชุดไทยใส่เขาคงว่าอ้าวทำไมไทยมาใส่เขมรคือมันต้องมีการเข้าใจผิดแล้วแหละมันมีทั้งคนรู้และคนไม่รู้ทางฝั่งของกัมพูชาก็พยายามใส่ประยุกต์กันสุดฤทธิ์ทั้งทั้งที่ตัวเองนะมีซัมปอร์ตอยู่แล้วโดยที่หัวหอกเนี่ยก็มีหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นระดับนักการเมืองเลยระดับผู้นำประเทศ <laughs> หรือระดับพวก ผู้หลักผู้ใหญ่พวกอินฟลูเอนเซอร์รวมไปถึงคนนี้อย่างที่ผมบอกครับเจ้าหญิงเจนน่านโรดมเนี่ยโอ้โหไปไหนก็จะใส่จังเลยนี่ก็คือประยุกต์สุดๆนะครับใส่นู่นนี่นั่นแล้ว ชุดชุดส่วนบนเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นอะไร <laughs> เป็นสบงสบายหรืออะไรแต่ว่าเป็นรูปแผนที่ประเทศกัมพูชานั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นคอลเลกชันเด็ดนะครับของทางเจ้าหญิงเจนน่านโรดมนโรดมที่แสดงความรักชาติ ชุดเมื่อกี้เป็นชุดแผนที่ประเทศกัมพูชาครับมาดูชุดนี้บ้างเป็นธงชาติเลย ซึ่งแน่นอนนะครับในเพจ Facebook ของเจ้าหญิงเขาก็มีแหละ ก็มีการทาง โซเชียลไทยก็มีการเอามารวบรวมให้ดูว่าเขาเอาชุดไทยมาทำแบบนี้นะมาทำให้เสียหายปูยี่ปูยำนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทางฝั่งไทยก็พยายามจะยื่นกับทางยูเนสโกในเรื่องของมรดกทางมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนั่นเอง แน่นอนถ้ามองในส่วนนี้ผมก็มองว่าเจ้าหญิงเจนน่าเขาก็รักประเทศดีนะครับไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรเนี่ย คือชุดท่อนบนอาจจะไม่มีสบายแต่ว่าท่อนล่างเนี่ยก็คือแต่งแบบของไทยเลยแบบชุดไทยนะครับเป็นผ้านุ่งเป็นผ้าผ้านุ่งหรืออะไรเนี่ยมันเป็นแบบของไทยแต่ว่าเขาก็อย่างที่ผมบอกครับประยุกต์สุดฤทธิ์เลยนี่ก็เป็นรูปนครวัด ไปไหนจะต้องมีนครวัดนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยแต่งแบบไทยแท้ๆ ก็อย่างที่เรารู้กันดีแหละครับ พอแต่งแบบนี้ฝั่งเขมรก็จะอ้างว่าเอ้ยมันไม่เหมือนชุดไทยนะ เหมือนตรงไหน ชุดไทยนะเป็นแบบนี้ แต่แน่นอนนะครับรูปแบบแล้วก็อิทธิพลทางการแต่งตัวเนี่ยเอามาจากของไทยเรื่องเรื่องผ้าเรื่องชุดอะไรเนี่ยก็พยายามประยุกต์เท่านั้นเอง ซึ่งดูแล้วยังไงมันก็ไม่ใช่ เนี่ยครับมันก็ของเราแท้ๆก็ต้องมีอะไรเนี่ยเกี่ยวกับนครวัดบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ผ้าขาวม้าเลย บ้านเขาก็มีผ้าขาวม้านะครับ เรียกว่าผ้ากรอมา เอามาใส่เป็นชุดไทย แล้วเขาก็พูดนะครับว่าเอ้ยชุดไทยไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้นะ แต่รูปแบบการแต่งแล้วก็ลักษณะการตัดเย็บเนี่ยถึงจะไม่ใช้ผ้าแบบที่เราใช้ใช้ผ้าขาวม้าหรืออะไรก็ตาม มันก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามันเป็นลักษณะการแต่งแบบไทยแล้วก็เอามาทำเละเทะแบบนี้ คนเห็นเขาก็อ้างได้ คนเห็นเขาก็พูดได้นะครับว่าเอ้ย ชุดไทยเหรอ เห็นมีชุดไทย เอ๊ะแต่ชุดไทยทำไมแต่งแปลกๆนะ <laughs> คือทำเสียหายนะครับจะเคลมเป็นของตัวเองหรืออะไรเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้วิธีรูปแบบการแต่งแบบนี้ก็ควรจะ มีรูปแบบของตัวเองคือสมผ้าชุดซัมปอร์ตหรืออะไรก็ว่าไปแบบนี้นะครับเสียหายเอามาเปลี่ยนเรื่องของการตัดเย็บเรื่องของเนื้อผ้าอะไรต่างๆ ก็เป็นคอลเลกชันของเจ้าหญิงเจนน่านโรดมครับแหมรักชาติจริงๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ